ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีความสุข มารับทราบความเคลื่อนไหวและกิจกรรมในรอบเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการภาคเอกชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญพระราชกุศลและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการศาลอัยการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกชมรมสมาคมสโมสรร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณบริเวณท่าน้ำศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี และในภาคค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการศาลอัยการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกชมรมสมาคมสโมสรองค์กรและภาคเอกชนร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำข้าราชการศาลทหารตำรวจและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมรัฐพิธีถวายพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายเครื่องราชสักการะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พร้อมกล่าวอศิรวาทถวายราชสดุดีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ประเทศชาตินานับประการ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรและติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานของโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสระบุรีโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยบุคลากรของโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสระบุรีนำเงินและสิ่งของพระราชทานมอบช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยโดยมีนายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสระบุรีนำเงินและสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัยณตำบลพระยาทศอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์พิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยคหนึ่งและประโยคสองแก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางณวัดพระพุทธแสงธรรมอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีหัวหน้าส่วนงานราชการร่วมถวายการต้อนรับ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสระบุรีพร้อมนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลนายวิชัยบุญมีนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำข้าราชการศาลทหารตำรวจอัยการหัวหน้าส่วนงานราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีณองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี และจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โดมอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมพร้อมกับนำพี่น้องประชาชนร่วมรับชมนิทรรศการและรับชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรบริการและแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรให้สามารถผลิตพืชผลทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเพื่อช่วยเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมสะดวกโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำคณะเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมโครงการวันอนุรักษ์ลำน้ำมวกเหล็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีส่วนราชการกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์ลำน้ำมวกเหล็กนักเรียนนักศึกษาประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีอำเภอมวกเหล็กได้กำหนดให้เป็นวันอนุรักษ์ลำน้ำมวกเหล็กมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเกิดจากความตระหนักของกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอำเภอมวกเหล็กและเครือข่ายหลายภาคส่วนในจังหวัดสระบุรีที่เห็นความสำคัญในการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและลำน้ำมวกเหล็กซึ่งเปรียบเสมือนสายน้ำหลักของคนอำเภอมวกเหล็กที่ได้ใช้ประโยชน์ นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงาน เจ็ด มิถุนายนวันสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงริเริ่มให้มีการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนและเพื่อสร้างกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนให้แพร่หลายต่อไปโดยมีการจัดงานที่โรงเรียนอนุบาลศาลาแดงอำเภอเมืองสระบุรี นายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและตัดสินการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมร่วมรับฟังการนำเสนอผลงานและร่วมตอบข้อซักถามกับสมาชิกกลุ่มองค์กรประชาชนที่เข้าร่วมประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีเข้าร่วมรับการอบรมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัยให้แก่บุคลากรของกรมการปกครองให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัยและเป็นเครือข่ายคุ้มครองประชาชนด้านการประกันภัยในการที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลต่อชุมชนโดยสำนักงานคปภ.จังหวัดสระบุรีได้มีการเลือกอำเภอเมืองสระบุรีเป็นอำเภอนำร่อง จังหวัดสระบุรีจะทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีนำไปสู่การใช้พลังงานสะอาดและลงนามการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีสู่การใช้พลังงานสะอาดระหว่างสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีและมหาวิทยาลัยพรินสตัน นอกจากนี้ยังเป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาโครงการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาลานจอดรถหรือโซล่าคาร์พอร์ตภายในศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบพันธุ์กล้าไม้แก่หัวหน้าส่วนงานราชการตามโครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งได้มีการจัดพิธีพร้อมกับส่วนกลางที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยในวันนี้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระบุรีได้จัดพันธุ์กล้าไม้ไม้ฮอกกานีมอบให้แก่ส่วนราชการนำไปปลูกตามสถานที่ตั้งของหน่วยงานหรือพื้นที่ที่เหมาะสม สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระบุรีจัดพิธีมอบธงลูกเสือช่อสะอาดแบดและข้อความประชาสัมพันธ์ให้กับวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมูลนิธิต่อต้านการทุจริตแห่งชาติและสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้มีการจัดโครงการอบรมสร้างการรับรู้เพื่อขอรับแบดลูกเสือช่อสะอาดเพื่อป้องกันการทุจริตและเสริมสร้างทัศนคติค่านิยมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตสร้างพฤตินิสัยและการประพฤติปฏิบัติตามหลักคุณธรรมเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดีและมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น สุดท้ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายวิชัยบุญมีเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีส่วนราชการได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านครอบครัวผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุคนพิการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนนำสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคไปมอบให้ถึงบ้านเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต